สวัสดีครับวันนี้วันที่27เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2559นะครับ เราอยู่ที่สวนลำไยพ่อคำติแก้วห้วยม่วงหวานตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาทำการพ่นฟุตฟูนะครับฮอร์โมนฝาแดง ของบริษัท The Best Super Nano นะครับ อัตราส่วนในการพ่นวันนี้ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับวันนี้พ่น3ถังเนาะเท่ากับ600 ลิตร มีนาโน6เม็ดนะครับแล้วก็มี ฝาแดงฟรุตฟูนะครับ50 ซีซี มีฟาด20 ซีซีนะครับแล้วก็ มีกันเชื้อรา คาเบนดาซิมเนาะแล้วก็วันนี้เรายาฆ่าแมลงเราใช้แบบชีวภาพนะครับ บิวเทเรียเนาะใส่ลงไป4ซอง2ซองตึงมด3ถังนะใส่4ซองนะครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแมงนะครับตอนนี้ที่เราดูเนาะ วันนี้เรามาเตือนพ่อคำติแก้วนะครับเจ้าของสวนนะครับ ซึ่งวันนี้พ่อคำ ติแก้วครับลำไยปีนี้ไปได้บ้างครับ
ดีครับ เดี๋ยวนี้แก่นใหญ่มาแล้วครับลูกใหญ่มาแล้วเริ่มใหญ่มาแล้ว
ครับหลังจากที่เราพ่น ฮอร์โมนฟุตฟูไปเมื่อสัก2 ติดที่แล้วนะครับหน่วยยังเหมือนใหญ่เตื้อนะครับ
ครับมาใหญ่เตื้อเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวนี้เริ่มใหญ่แล้ว
แล้วมันจะใหญ่กว่านี้เห็นก็ครับ
ใหญ่ครับใหญ่เพราะมันลายอยู่ครับตัวมันลายอยู่
มันลายนะครับป้อจี้เหรอครับมันลายได้ครับลองจี้เหรอ
นี่ผมลายอย่างนี้ครับ
ครับ
หน่วยมันน้อยอยู่นะครับ
อ๋อมันยังจะใหญ่ได้อยู่เนาะ
ใหญ่ครับใหญ่
อันนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
เขาไปใหญ่อันนี้มันเตี้ยครับ
อ๋อ
ทำเป็นเดือนมั้งครับเนี่ย
อ๋อมันยังหน่วยมันจะใหญ่กว่านี้เห็นเนาะ
ครับใหญ่ก็แหมเป็นโป๊กเกือบเต้าพวกอ่ะ
อ๋อ โอเคครับผม เราจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสวนลำไยพ่อคำติแก้วห้วยม่วงหวานตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กับ The Best Super Nano นะครับ ทั้งสวนนะครับที่ใจ The Best Super Nano เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ